เฮ้ย เว้ามาละคันแขว เอฟ ซี แม่สาโท มาหาว่าป้าแตนบ่เซิญพ่อเซิญแม่ ฮู้บ่ว่าป้าแตนไปเซิญทั้งพี่ทั้งน้องนั่นตัวทั้งพ่อทั้งแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนั่นตัว ป้าแตนไปกับ YouTube นั่นแหล้ว แต่ว่าทางพี่ทางน้องเขาบ่ให้ถ่ายรูป เขาซื้อไก่ซื้อตำบักฮุงปิ้งไก่ไปให้พ่อให้แม่กินน้ำหุ่นตัว ให้เงินพ่อให้เงินแม่ผู้ละสองหมื่นมีผู้หูน้ำบ่คือมาเบาให้เราจังสีกับพี่กับน้องเพิ่นนั่นตัวบ่ให้พ่อให้แม่มา เพิ่นก็ไปเซิญเบิดนั่นล่ะทั้งพี่ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้อง ตอนทำบุญอยู่วัดน่ะได้ยินบ่ตาซานกับประกาศอยู่นั่นว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดขึ้นบ้านใหม่ลุงพล ลุงพลเราก็เลยประมูลเอารูปภาพไปเป็นสิริมงคลขึ้นบ้านใหม่เราซานพ่อใหญ่ซานกับประกาศกะเว้าอยู่นั่นเด้ล่ะคือสิว่าเพิ่นบ่ฮู้พ่อแม่ก็อยากไปอยู่นั่นละลูกก็ไปสวนอยู่นั่นละพ่ออันเดียวนั่นละฮู้บ่ย่านตาซานเผลอปากเว้าตาโทก็เลยบ่ให้มา